พัดเคยโดนของครับ เหมือนดาว อยากจะฆ่าตัวตายครับ
อืม
แต่จังหวะที่พอเปิดออกมาแล้วเหมือนแบบใจมันหวิวมากเลยมันเหมือนมันแล้วเขาค่อยๆเปิดใบพลูออกมาครับแล้วก็เจอเหมือนเป็นกระดูก
ค่ะ ฮะ
กระดูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันตอกแตก TikToker สายภาพยนตร์ที่ชื่นชอบเรื่องราวสุดลี้ลับเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัว
สวัสดีครับอาจารย์รักคำรามกูรูเรื่องผีศาสตร์ลึกลับจะมาไขข้อข้องใจให้ความกระจ่างเกี่ยวกับโลกวิญญาณอย่างเจาะลึก
อยู่กับพวกเราในรายการ Night Edge Story รายการหนึ่งเดียวค่ะ ที่รวบรวมเรื่องเล่าและประสบการณ์สุดหลอนเอาไว้ อาจารย์ขา
ครับผม
วันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยหน้าตาดีอีกแล้ว
ว้าว
<laughs> ดีกรีเป็นถึงนายแบบระดับประเทศ
อือหือ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหนูอยากเจอแขกรับเชิญเหลือเกิน ขอเชิญแขกรับเชิญเลยละกันนะคะ
ใช่ครับ
ต้อนรับคุณพัตเตอร์ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพัต
สวัสดี
สวัสดี
เตอร์
ครับดรครับ
ครับ ครับผม
หล่อทะลุจอเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพัตเตอร์แนะนำตัวให้พวกเราฟังอีกครั้งนะคะ ว่าชื่ออะไรแล้วก็ผลงานที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับพัตเตอร์พันนิธิสรันวนกุลนะครับ ก็ผลงานล่าสุดนะครับ ก็เล่นเป็นแป๊ดนะครับในเรื่องวงศาคณาญาติครับที่เพิ่ง on air จบไปนะครับ แล้วก็มีเป็นดีเจคลื่นวิทยุครับอยู่ที่คลื่น Flex 104.5 ครับ
ว้าว
ครับผม
ธรรมดาเลยค่ะอาจารย์พอเป็นคนในวงการเนี่ย จะชอบมีประสบการณ์หลอนๆ คุณพัตเตอร์ก็เช่นกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เรื่องราวที่จะเอามาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
โอเค เรื่องนี้ต้องขออนุญาตก่อน คือจริงๆแล้วเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก คือปกติเราเป็นคนอีสานใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะผูกพันกับเรื่องของ
อืม
การเล่นของ
อุ๊ยอืม
ครับผม การเล่นของนี้ก็มีหลายแบบนะครับ อย่างที่พัดเคยเจอมาที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ พัดจะ คือครอบครัวเนี่ยทางทวดนะครับเป็นคนเขมร
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนหมอปราบจระเข้ครับ ที่เรารู้จักกันในนามของชาละวันนั่นนะ
อืม อืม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 
ไก่ทองไก่ทอง
ใช่ใช่ไกรทองตามเรื่องเล่าต่างๆเลยนั่นแหละครับคือมันมีจริงๆพัด
ค่ะ อืม อืม
ก็ได้ยินเรื่องเล่าพวกเนี้ยผ่านทางอาม่าทางอากงอะไรอย่างเงี้ยทางแม่
ค่ะ
ส่งต่อกลับมาด้วยความเป็นคนอีสานที่อพยพมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาอาอา
แล้วก็ฝั่งทางอาม่าเนี่ยเป็นคนเขมรครับฝั่งทางทวด เขาเป็นเหมือนเป็นหมอรักษาครับผมคือใครมีของหายหรือหาคนรักไม่เจอคนรักหายไปเรียกคนรักกลับคืนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยทวดผมทำได้
อืม อืมอืม ค่ะ
ครับผมซึ่งสิ่งที่ผมพบเจอมาครับจะเป็นเรื่องของตัวเอง
ค่ะ
พัดเคยโดนของครับ
อืมแล้วรู้ได้ไงว่าตัวเองโดน
หมายถึงว่าโดนของใส่
คือจริงๆไม่รู้ตัวหรอกครับแต่ว่า
อืม
ค่ะ
feeling ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนดาวแล้วรู้สึกอยากจะฆ่าตัวตายครับ
อืม
อืม
มันเป็นช่วงสมัยเรียนมหาลัยครับ
อืม
ครับ
ที่แบบว่าเคยเหมือนจะเป็น depress เหมือนจะเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบดิ่งกับชีวิตทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยเหมือนพาไปที่ที่หนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้
ค่ะ อืม อืม
ฮะ
แต่เขาแบบเหมือนหลอกเราไปนะครับไปบ้านหลังหนึ่งซึ่งเราก็เดินขึ้นบ้านไปสรุปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นอาสมเหมือนเป็น
อืม
คือจะเรียกว่าอาสมดีไหมเหมือนในหนังอะครับที่เป็น
เดี๋ยวอาจารย์ถามว่าใครพาไปฮะ
แม่ครับ
แม่พาไปแล้วแม่รู้ได้ไงว่าที่นี่
เพราะว่าแม่เคยเอาของออกที่นี่ครับ
อ๋
อ๋อแม่ก็
ใช่
อ
เคยโดนเหรอโดนของนี่เหรอ
แม่เคยโดนครับที่จริงจริงๆที่บ้านอ่ะมีเซนส์กันหมดเลย
ค่ะ
อืม
แม่มีพี่น้องอยู่5คนคือทุกคนมีเซนส์หมดเลยครับเวลา
อืม
อืม
โดนของเนี่ยเหมือนเขาจะแบบเริ่มคลาน เหมือนเขาจะเคยเห็นคนที่หน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
อืม
เล่าไปเดี๋ยวก็กลัวครอบครัวเรา
<laughs>
<laughs> เออใช่คือเคยเห็นนะครับจากที่เคยเห็นคือเคยเห็นแม่คลานเหมือนอ้วกออกมาเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช่คลานแบบเหมือนล้มอยู่ดีๆล้มลงไปแล้วเหมือนจะอาเจียนสรุปอาเจียนออกมาก็เป็นสีดำๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คลาน แล้วก็คลาน อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
ส่วนตัวพัดเองเนี่ยพอพัดขึ้นไปบ้านหลังนั้นแล้วพัดก็รู้สึกแบบกลัว
อืม
กลัวแล้วก็ไม่รู้เนาะมันก็เป็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชามี
อืม
ครู มีคนต่อแถวเยอะมากเลยนะครับที่แบบเหมือนเขามานั่งรอพบปะอาจารย์คนเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เลยจับเหมือนจับมือแล้วก็บอกว่าโดนของ
อืม
ก็เลยเหมือนได้นอนราบครับนอนราบตอนนั้นแล้วก็ เหมือนเขาเอา ใบพลูมา
อืม
อ่า
วางที่สะดือครับผม
อ่า
อื
แล้วก็เอาไข่มาแล้วก็เหมือนโยนไข่สักอย่างถ้าเท่าที่จำได้จะเป็นประมาณนี้เหมือนโยนไข่แล้วไข่มันตั้ง
ม
อ่า
แล้วก็ต่อไข่ออกมานะครับก็เจออะไรดำๆแล้วเขาก็บอกว่านี่ไงโดนของจริงด้วย
อืม อืม
แล้วเขาค่อยๆเปิดใบพลูออกมาแล้วก็เจอเหมือนเป็นกระดูก
ฮะ
กระดูก
กระดูกโผล่มาจากสะดือเขาก็ไม่เชื่อตาตัวเองหรอกเพราะว่านอนอยู่ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็แต่จังหวะที่พอเปิดออกมาแล้วเหมือนแบบใจมันหวิวมากเลยมันเหมือน
ค่ะ
มันเหมือนมันกำลังโล่งออก
ฮะ
เออเออเออ
คือเราไม่รู้ตัวเองจริงๆนะครับเวลาโดน
อืม
เออขนลุก
ของเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ช่วงนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบมันแบบมันไม่สดใสต่อไปอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้บอกนะครับแล้ว
อืม
อืม
เขาก็บอกอีกว่า ที่โดนมาเนี่ยเหมือนโดนมาเหมือนเป็นลมเพลมพัดครับ
อ
อืม
เหมือนไปกินของ
ื ม
อ่าผิดสำแดงอะไรเงี้ยอ่าฮะ
อะไรประมาณนั้นเหมือนเป็นของที่มันแบบเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่หยิบจับอะไรที่
อืม
ค่ะ
มันไม่ใช่ของตัวเองหรือเป็นคนอื่นให้มาด้วยความเสน่หาหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยต้องแอบ
นะฮะ อืม
อืม
ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า อันนี้พัดก็ไม่เชื่อตาตัวเองเหมือนกันหลังจากนั้นนะพอโผล่ขึ้นมาเป็นกระดูกใช่ไหมครับเขาก็เลยเอา
อืม
อ่า
มีดหมอ
ค่ะ
อืม
เป็นแหลมๆมาครับเขาก็มาเสียบ
อืม
เออ
ครับ
เหมือนกำลังจะแงะกระดูกตรงนั้นออก
เออเออ
เพราะเข้าใจว่าเหมือนเอานิ้วไปจับไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนของมันจะเข้าคนคนนั้น
อา
อ๋
ถ้าจับอย่างเงี้ยครับ
อา
อ
แล้วค้อนทุบ
ค่ะ
จังหวะนั้นใช่ไหมครับตอนนอนอยู่คือไม่เจ็บเลย
เออ
แล้วก็รู้สึกแบบแน่นๆมากกว่า
อืม
คือเขาทุบแรงมากเลยนะครับเพื่อที่จะงัดกระดูกตัวนี้ออก เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเขาก็เอามาใส่ไว้ในถ้วยที่อยู่ในไข่ที่ตอกไข่ลงไปนั่นแหละครับแล้ว
อืม
หมายถึง
ค่ะ
เขาก็
เอากระดูกออกมา
ใช่เอาไอ้ตัวแงะ
กระดูกคือของใคร
กระดูกเขาบอกว่าเป็นผีตายโหงครับ
อยู่ใน
คือมันโผล่มาจากสะดือเราแล้ว
อ๋อ โผล่จากสะดือเรา
ใช่ใช่โผล่มาจากสะดือเราคือตอนแรกอะเราก็ไม่กล้าทำไม่กล้าไปทำอะไรอย่างนี้หรอก
อืม ค่ะ
ตอนที่ไปถึงแล้วอะครับมันมีเคสก่อนหน้าที่นอนอยู่ก่อนแล้ว
อืม
อา
เหมือนเขากำลังจะเสร็จแล้วมาเป็นเราต่อ
อะฮะ
เราก็เห็นภาพที่
อืม
เขาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงแล้วเห็นเป็นแบบกระจุก
ผม
ผม
อืม
ผมเหมือนเป็นผมมัดเป็นแบบเหมือนก้อนผมที่ผมเราร่วงในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อะฮะ
หลุดออกมาจากสะดือ เราก็เลยแต่ของเราเนี่ยเราก็ไม่เชื่อตาเหมือนกันว่ามันจะเป็นกระดูกลักษณะมันจะคล้ายๆกระดูกเหมือนกระดูกที่อยู่ในเตาเผา
ว้าย
ขาวๆ
อ
เป็นแหลมๆ
ืมอืมอืมอืม
แต่ประมาณชิ้นประมาณน่าจะประมาณข้อหนึ่ง
เออ
แล้วก็ใช้มีดแงะออกมาความรู้สึกตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าโล่งแล้วก็ไม่คิดจริงๆไม่คิดไม่ฝันเลยว่านี่คือ ฉันโดนของ
อืม
เออใช่ครับแต่คนก่อนหน้าที่บอกว่ากระจุกเป็นผมออกมาจากสะดือเนี่ยคือเขาขอบตาดำเลยนะครับเหมือนในหนังเป๊ะเลยครับ
ค่ะ อืมอืมอืม โอ้โห
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นพอถอนแล้วไงต่อครับ
ก็รู้สึกโล่งครับ
โล่ง
ค่ะ
feeling มันเหมือนเราเหมือนยกอะไรออกจาก
อืม
อกเหมือนออกจากความรู้สึกโดยที่มันหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันคือเกิดมาจากไหนหรืออะไร
อืม อืมอืม
ตอนที่โดนนะครับคือข้าวอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะฮะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปตอนที่น้องได้โดนน่ะครับหมายความว่า
ค่ะ
ครับ
เรามีจุดสังเกตไหมว่ามีใครมาทำหรือว่าไงครับ
ไม่รู้เลยแต่อารมณ์มันจะดิ่งครับ
ดิ่งไปเลย
ดิ่งไปเลย
อยู่ๆก็เป็นเหมือนที่พี่บอกว่ากินของผิดสำแดง
ประมาณนั้นคือ
ไปกินมั่วอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
คือถ้ากินมั่วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
อืม
อืม
ใกล้ใกล้เคียงแต่ถ้าเราไปทำให้ใครไม่ชอบเราเนี่ยก็ไม่น่ามีนึกออกปะครับ
อืม อา
ค่ะคือจริงๆเรื่องแบบนี้ยิ่ง
อืม
แต่เราจะบอกว่าดาราโดนกันเยอะนะจริงๆแล้วคนในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยแฟน
เออ
อืม
คลับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆในเรื่องของ
อืม
ค่ะ
การรับสิ่งของของใครมาแล้วเราแบบรู้สึกแบบ
อะฮะ
interest กับสิ่งเนี้ยแบบชอบแบบ
อืม
อืม
ชอบชอบจังเลยอะไรเหมือนตกหลุมรักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อา
อืม
ก็นั่นแหละครับก็เป็นอุทาหรณ์
อะฮะ
ระวังไว้
นะครับผม
คือจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยนะอาจารย์ยุคสมัยนี้แล้วอะกับการเล่นของคุณไสยมนต์ดำมัน
อืม ใช่
อืม
แทบจะไม่น่าเชื่อเลยแต่พอยิ่งมีบุคคลที่ประสบกับเหตุการณ์จริงๆมาแชร์ให้เราฟังแล้ว
อืม อะฮะ
ครับ
ใช่
หนูยิ่งฟังยิ่งขนลุกยิ่งฟังแล้วยิ่งอยากได้คำตอบค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าโดนของแรงขั้นเบอร์คุณพัตเตอร์เลยเนี่ย
อืม อะฮะ อืม
ต้องมีคนทำใส่ไหมคะถ้ามาอย่างเงี้ย
แน่นอนแต่ว่าแน่นอน
อืม
ถ้าย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน
ครับ
ค่ะ
รู้จักพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ที่เขาก็โดนของใช่ไหม
อ
ที่มันตะปูอยู่ในร่างเขาอะที่
ืม
อ๋อ
ออกมาได้เป็นตะปูเลย
โอ
ใช่
ก็เหมือนกัน้ว่าดาราศิลปินเนี่ยจะโดนกันเยอะ
ครับผม
จะมีข่าวบ่อยๆเลยบางคนอาจจะไม่มาเผยแพร่ไง
แต่ผมไม่เคยเห็นนะครับว่าตะปูมันออกมายังไงแต่ว่าฝั่งทางแบบอาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ฮะ อา
ค่ะ
เคยโดนนะครับตะปูแบบออกจากตาอะไรอย่างเงี้ยเลย
อานะมี
ว้ายออกจากตา
ใช่ครับบางทีมันเป็นผ้ามีผ้าห่อศพมีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับมันจริงแบบเป็นเรื่องไม่แบบ
ใช่ อะฮะ
คือเหมือนตอนนี้เราเล่าอาจจะยังไม่เห็นภาพมากในหนังอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ค่ะ
หนังที่แบบ หนังที่ทำได้แบบรู้สึกว่าใกล้เคียงมากที่สุดเลยนะลองของ
อืม อาเรื่องเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้เรื่องมนต์ดำคุณไสยเนี่ยมันมีอยู่จริง
อื ม
เรามองไม่เห็น
ค่ะ
แล้วมันเป็นศาสตร์เดิมของเขมรด้วย
ด้วย ครับผม
อ
นั้นใครืที่มีเชื้อสายเขมร
ม
ครับ
ใครที่อยู่แถวเขมรเนี่ยมักจะประสบการณ์เจอแบบนี้กันเยอะ
อื
ใช่
นะครับ
ม
ใช่
อา
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมาก
แล้วของแบบนี้นะมันส่วนใหญ่อะคนทำอะเขาไม่บอกหรอก
ๆค่ะ
ใช่ใครจะมาบอกทำไม
อยู่ๆอะเขาทำเพื่อคาดหวังผลอะไรบางอย่าง นะครับกับศิลปินนักร้องหรือว่าผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจ
ใช่
ค่ะ
จะอยากให้ เราไปให้เขาเปย์ให้เขา หรืออยากจะเข้าทางเราอะไรเงี้ย
อืม
เข้าหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เข้าหาเราด้วยการใช้วิธีเนี้ยนำทางก่อนแล้วส่วนใหญ่นะมันจะเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการบังคับให้เราก่อน
ตาม อืม
ถ้าเราไม่ถอนของออกวันนั้นน่ะ
อืม
ถ้าสมมุติน้องพัตเตอร์ไม่ยอมไปแก้
มันก็จะกินเราถูกไหมฮะ
มันก็จะค่อยๆกลืนเราแล้วเราอาจจะมีอะไรมา
อืม
<laughs> ผมอาจจะใช้ภาษาบ้านไปกลืนเราใช่ไหมครับโอ
เปลี่ยนแปลง เกอเรา
เอ
เค
แล้วเขาอาจจะมาหวังอะไรจากเราให้เราคล้อยตามเขาไปได้
อ
ใช่ครับ
แน่นอนว่าผลลัพธ์ท้ายที่สุดแล้วของคนที่ทำของใส่เขาต้องการหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคนนั้น
ค่ะ
แปลว่า
โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียง
แปลว่าแน่นอนที่จะแบบสมมุติว่าเรารู้ว่าเราโดนหรืออะไรนี่เวอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการยังไงทำให้มันแบบเหมือนหายไปไหมครับเหมือนแก้วิธีการแก้แล้วกัน
ครับ คือแต่การ โดนของเนี่ยเราไม่สามารถจะแก้ด้วยตัวเองได้
อืม
ไม่เหมือนกับเราที่ดวงตกดวงอะไรเงี้ยเราทำบุญได้
ค่ะ
โอ้
นั่นการโดนของใส่เนี่ยมันเป็นของดำของต่ำนะครับ
ครับ
นั้นวิธีแรกคือเราต้องหาเขาเรียกหมอแก้นะครับ
ครับเออ
อาจจะเป็นพระ
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าหมอแก้ผม
หมอแก้
เรียกชื่อไม่ถูก
เป็นหมอแก้คุณไสยโดยตรง
อืม
ครับ
ซึ่งเขาจะมีศาสตร์เกี่ยวกับการแก้ของโดยอาศัยอำนาจพุทธคุณหรือว่าอำนาจมนต์ขาวสายขาวเนี่ยมาช่วยแก้สายดำ
ค่ะ อืมค่ะ
ไอ้การโดนของเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายดำนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราไม่รู้ตัวหรือเบลอๆหรือมีอาการนั้นน้องพัตเตอร์ได้โชคดีที่ว่าได้ไปรับการแก้ไขทันนะครับ
อืม
ครับใช่
เพราะว่าการที่เอาของออกมาเป็นกระดูกก็ดีหรือเป็นอะไรก็ดีนะโดยไข่เนี่ยมันจะเป็นตัววัดว่าของที่เราโดนนะเป็นแบบไหนแรงหรือไม่แรงดูจากไข่ที่ต่อออกมาแล้ว
อืม
ใช่
อืม
พอต่อออกมาแล้วมันเป็นอะไรเป็น
เป็นเหมือนอะไรเหมือนไก่กำลังจะเกิดอะเป็นดำๆเป็นริ่มเลือดเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า ดำๆริมๆนั่นน่ะ
อ่า
นะครับนั่นน่ะมันก็บอกแล้วว่าเนี่ยเราโดนหนักหรือเบา
เบา
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเคสที่แบบว่าคนที่ทำก่อนหน้านี้ครับคือของเขาคือเข้มแบบไม่รู้จะเข้มยังไงแล้วอะคือแบบจะ
ค่ะ อืม
อะฮะ
เป็นเหมือนแบบ
อืม
ใช่
อ้วกที่มันเป็นสีดำๆเลยอะครับ
ค่ะ
อะฮะ
แล้วออกมาจากไข่
คือที่อาจารย์ดู
ขนลุก
ฟังจากน้องเล่าว่าตัวน้องอ่ะโดนแต่ไม่รู้ตัวหรือจำไม่ได้ว่าไปเจอใครมาบ้างหรือไปที่ไหนมาบ้างอาจจะมีการทำของใส่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แล้วพออาการมันเกิดเนี่ยเราก็เจอกันแบบเนี้ยเหมือนแบบซึมซึมเศร้าๆเหมือนคุมตัว
อืม
ใช่
เองไม่อยู่แล้วถ้
ใช่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ย
ามันหนักกว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเสียสติ
อื
หรือจะคลุ้มคลั่งไปเลยนะครับ
ม
แปลว่ามันก็ไปถึงขีดจำกัดก็คือเสียชีวิตอะไรอย่างนั้นเลยถูกไหมครับ
ก็เหมือนที่ดาราหลายๆคนที่เสียชีวิตมาด้วยการโดนของก็มีเยอะครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนการเล่นของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนเราเกิดจนถึงยุคปัจจุบัน
อืม
และมันเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่าเรื่องผีอีกนะเพราะว่าผีไม่ทำให้เราตายแต่คุณไสยมนต์ดำมันทำให้เราตายได้
ครับ
อืม
ไปถึงเรื่องตะปูในท้องดีกว่าค่ะอาจารย์
ฮะ
เรื่องตะปูในท้องจริงๆแล้ว เรื่องพวกนี้ต้องเป็นการทำคุณไสยโดยตรงหรือเปล่าแล้วแก้ยังไงออกมาทางไหนอย่างเนี้ยเขาบอกว่าเคยออกมาทางลูกกระตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ พวกตะปูเสกเข้าท้องเสกเข้าร่างกายเรามีอยู่จริง
อืม ครับ
นะครับเพราะสายเขมรเนี่ยเขาขึ้นชื่อแบบนี้มากเลย
ค่ะ อ
นะจะเป็นกระ
อืม
ืม
ดูกก็ดีจะเป็นอะไรก็ดีนะเขาจะเอาพวกกระดูกคนตายด้วยหรือจะเอาตะปูลงศพอ่ะ
อืม
ก็เอาของเกี่ยวกับคนตายเนี่ยมาเสกแล้วก็ใส่ในร่างกายของคนได้
แปลว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็มีความหมายของมันถูกไหมครับไม่
อืม
มันจะ
ว่าจะเป็นตะปูหรือเป็นกระดูก
มันจะเกี่ยวข้องกับความตายเกี่ยวข้องกับศพนะครับ
โอเค
นะวิธีแก้ไขนะครับอาจารย์ก็บอกแล้วว่าจริงๆอ่ะถ้าเราใช้อำนาจพุทธคุณคือการสวดมนต์บ่อยๆ
อืม
นะครับก็สามารถจะช่วยชะลอไม่ให้ของดำเนี้ยมาเข้าตัวเราได้ง่ายๆ
แปลว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันเหมือนเราฉีดวัคซีนอะไรอย่างนั้นป่ะครับ
ใช่ ครับคือบางทีอ่ะเราชอบไปแก้ตอนที่มันเกิดแล้ว
โอเคเข้าใจละ
แต่ถ้าเราป้องกันก่อนแต่แรกคืออาศัยอำนาจพุทธคุณคือการสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆเนี่ยอำนาจจิตเราจะสูงขึ้น
อืม
มันจะช่วยปกป้องและป้องกันไอ้พวกมนต์ดำคุณไสยไม่ให้มาเข้าสู่ร่างกายเราได้นั้นคนที่ถูกมนต์ดำคุณไสยอ่ะส่วนใหญ่นะ
อืม
99% เลยคือคนช่วงดวงตก
ใช่
อืม
เออ
อื
ช่วงนั้นเรา
ใช่ใช่
ม
เจออะไรแย่ๆก่อน
อันนี้พูด get เลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อืม โอ้โหสุดยอดมากๆค่ะวันนี้อาจารย์เองก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับคุณพัตเตอร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะแต่คุณพัตเตอร์ยังไปไหนไม่ได้นะคะเพราะว่ายังต้องอยู่กับเราไปจนถึงช่วงสุดท้ายเลยแต่ช่วงหน้าค่ะพลาดไม่ได้เหมือนกันกับเรื่องราวประสบการณ์สุดหลอนจากสายของทางบ้านจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามค่ะ
ครับผม
ครับ